Class D
Class D อีกแล้ว
อิสรภาพ
ทำไมเราถึงอยู่ห้องเดียวกัน ไม่
อิสรภาพรออยู่
ไปเล่นเกมนี้แม่งดวงไม่ค่อยจะดีเลย
ที่อะไร
ไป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 พี่จิ๋ว นี่ยิงคดียิงคดียิงคดี
ยิงผมทำไม ยิงผมทำไมผมไม่เกี่ยว
ไอ้หนึ่งเจ็ดสามแม่งโดนขังอยู่ในห้องแล้ว
เราวิ่งมาถึงทางตันแล้วใช่ไหมคุณ
แป๊บแป๊บแป๊บเลือดเลือดเหลือเก้า
แต่
โดนอะไรมา
โดนโดนปืนยิง ไอ้พวกหมอมันร่วมมือกับพวกกาดแล้ว
เจอแล้ว
มี SCP หนึ่งเจ็ดสามเลยหนึ่งเจ็ดสาม
โดนโดนขังโดนได้การเหลือง
ผมไม่ได้กันเหรอ
มีศูนย์สี่เก้าหมอ
เฮ้ยประตูพังแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวคุณวิ่ง
โดนขังเรียบร้อย
โดนแซกฆ่าตายเฉยเลยอ่ะ
คุณแม่ตรงนี้ มานี่มายืนตรงผมมายืนตรงผมกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
น่าจะปาระเบิดมาโดน
รอมันครบสามสิบวิแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เราแล้วเราก็ออกไปโอเค
หนึ่งเจ็ดสามไม่ตัว
นอกจากจะมีคนมาเปิดประตูให้เดี๋ยวผมมานะผมไปฉี่
อ๋อ
ผมไม่ไปฉี่เดี๋ยวผมเยี่ยวใส่ขวดอ่ะ
เรื่องสามพัน
เอาเลย
โดนขัง
อืม
มันมันหลุดมาแล้ว
เรื่องสามพันเลย คือถ้ามีคนมองอะมันจะขยับไม่ได้เลย ตาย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 มึงไม่รอดมึงไม่รอด ตอนนี้การเหลือใครบ้างเลยสองคน เซนอยู่ไหนอะเซนตายแล้วเหรอ
เลย
รอดอะเอากระสีมองไปแล้ว
โดนหมอไล่แล้วก็โดนไฟฟ้าช็อตเนี่ย
เฮ้ยคาร์ดมีคนนึงหนีเว้ย เฮ้ยเรามาเชียร์ซุดกันดีกว่านะว่าซุดคนนี้เขากำลังหนีเว้ย
พี่ซูดหายไปไหน
อ๋อก็ดูเขาสิตอนนี้เขากำลังหาทางออกเว้ย ซุดผิดทางซุด ซุดหลบเว้ย
มันไปยัง
เอ่อ กาดลงไปข้างล่างแล้ว ซุดไปเลย
มันไม่ได้อยู่ตรงพี่อะพี่ซูด
ใช่ซุดไปเลยซุด
ไม่ไม่มี
ทางไหนทางออกวะ
ไม่มี
ตรงไปเลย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 ตรงยาวไปเลย ยาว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  แล้วเลี้ยวซ้ายนะถ้าขวาทางยาวแล้วเลี้ยวซ้าย อ้าวเฮียอ้าว
ไม่เลี้ยวขวา
นั่นก็แปลว่าเลี้ยวขวาเลย
ไม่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 
ออกขวาขวาทางเดิมไปทางเดิม
ทางขวาทางขวาไม่มี
ไม่ตรงทาง
อ่ะงั้นเราตรง
กลับไปทางเดิมมา random มา random แสดงว่ามัน random เราทางเหรอ
ไปทางนี้แหละน่าจะลองไปดูก่อน
ไม่ใช่
หาหาแล้วสุดต้องหาแล้วเพราะว่ามัน random มัน random ทางออก
เนี่ย
โอ้การ์ดไม่ได้
ไอพี่ต้องไปอัพการ์ด
การ์ดสีขาวอ่ะ
เฮียละ
สุดเลยการ์ดสีขาวไม่มี เออไม่แปลกอ่ะโอ้เชี่ยสุดเดี๋ยวซื้อคนเดียวแล้วนะเดี๋ยวซื้อคนเดียวแล้วนะ
งั้นกูรอตรงหน้าประตูเลยแล้วกัน
พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเหรอโอ้วันเสาร์
เอพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันจันทร์ป้าอะไรนะ
Insurgency มัน
เอเจนซี่ยังไม่มาตายหมดแล้ว
อ๋องั้นรอ
สุดซ่อนรอนายเทนฟอกไม่โอเคออนอะถ้านายเทนฟอกมาได้ฆ่าตายเลยนะ เฮ้ยอยู่แค่ออนเราไปช่วยสู้กันดีกว่าเราไปช่วยสู้กันดีกว่า
เร็วแล้วช่วยหน่อยอยู่ตรงหน้าประตู
ตายหาหมดเลย
แต่มันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะสุด
เร็วหน่อยเร็ว
เอาทุกคน
อ้าวไม่ได้เกิดเหรอวะ
อ่าไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ได้เกิดคนเยอะมั้ง
อ๋อน่าจะเยอะ
มายังมายัง
กำลังไปอยู่หน้าลิฟต์ลิฟต์เพิ่งเปิดเนี่ย
มายัง
คาร์ดดีเลยแค่คนเดียวเราต้องช่วยเขานะ
มายังมายัง
ถ้าเจอ SCP ยิงทิ้งให้หมดนะ
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ทุกคนทุกคนหยุดหยุดหยุดผมผมผม
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ร้องเพลง อารมณ์แพ้จะมาร้องเพลง
มันมาแล้วใช่ไหมตอนนี้ขึ้นลิฟต์มาแล้วใช่ปะ
แค่นี้ก็
ตายแน่ช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย
ราคาดี
ประตูไปเลยประตูประตู
คาดีไปเลยไปเลยลงบันได
ทางไหนทางไหนไหนนำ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 
กันละดี ผู้ประกาศดี
คือโคตร วี ไอ พี อ่ะ
ผู้ประกาศดี
ลงมาลงมาทางนี้
ไอ้คาดีตาย
ไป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 เดี๋ยวคุม
โคตรวี ไอ พี เลย
ไปเลยครับท่านไปเลย
ดูโคตร วี ไอ พี เลย
ปกป้องนายก
ไปเร็ว
มีเวททู
วิ่งอยู่
สองอันผมดู
โคตร วี ไอ พี
แต่รูปทู
โคตร วี ไอ พี
ท่านครับ
ท่านครับ
รีบวิ่งไปครับ
ปีหน้าไหมครับ
เอ่อว่าพ่อว่าจะทำการฉีดวัคซีน
คือ วี ไอ พี ของเราเว้ย วี ไอ พี ตาย
ไม่ต้องห่วงผมกำลัง
เข้าไปเลยสุดเข้าไปเลยตรงยาวไปเลยเดี๋ยวดูตรงนี้ให้
มีอะไรที่จะพัฒนาประเทศในปีหน้าบ้างครับ
เอ่อว่าจะซื้อเรือดำน้ำเพิ่มขึ้นจากจีนอีกทีหนึ่งอ่ะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อ
ได้ครับเชิญเลยครับท่าน
ร้องเพลงชาติไทย
แล้วไงต่อ
วู้ชนะ
เย้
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 ตายหมดไม่ไม่เราเราร้องเพลง
ด้วยเควัตมาช่วยทัน
แต่ไม่เจอฟอกฟอกอยู่ไหน
คาร์ดเดียวที่รอคือคาร์ดดีสุด
ผมขายปืนเคียวสนใจซื้อไหมครับกระบอกเดียว
พาร์ทดีคนเดียวที่โคตร วี ไอ พี
ผมหาแดกครับ
เอ่อเคนมาแล้วนะ
ก็ราคาแพงยังไม่ซื้อหรอก
เคน
เจเกอร์มีคน
วิ่ง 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 วิ่ง
จงไปสู่สุคติแล้วใครไม่โดน
วิ่ง
แล้ว
วิ่งกดอาลีโล
ประตูนี้ไม่น่ากลัวไม่ไหวเลย
ทำไมกูไม่บอกว่ามาสไปดาลิฟต์อี
จงกลายเป็นพวกเรา
มันมันเขาจะไม่มันเขาจะ
ไม่เอาไปมันโหดจังวะมันโหดเกินไปอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ใช่โหดมากเลยถ้าใครมองหน้ามันแม่งวิ่งไวยิ่งไป
เตสามไม่นะ
เอ้ยชิบหายแล้ว
เจ้าไม่รอดแน่ไออ่อนเจ้าไม่รอดแน่ไออ่อน
เรียบร้อย เรียบร้อย
สวัสดีจ้าชิบหายเลย
เจ้าตายเจ้าตาย
เขาไว้ชีวิตดูดี
ต้องไม่ฆ่าเหรอ
เอาไปฆ่าไว้ชีวิตเว้ย
เปิดประตูให้ก็ดีมันร่วมมือกันด้วยว่ะ
อ่านแล้วไอ้เหี้ยไอตัวกดอะแม่ง
โอ้ย
ตัวกดที่มันเดินตามมาด้วย
อยู่หลัง
ตัวเห็นดีเพราะฉะนั้น
อยู่หลัง
หนีต้องหนีเพราะ
อันยอง อันยอง อันยองฮาเซโย
มีตา
อายองเซโย
อันยอง
เซโยอันยองไปห้องเอ็กซิสแล้ว
เฮ้ยรู้ได้ไง
พี่น็อตมี
อันยอง
เย่ตายมันมีตัวลงลิฟต์ไปแล้ว
ประเด็นคือเหลือแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวว่าไปห้องแป๊บ
โอเค
บ๊ายบาย
อันยองฮาเซโย ไอ้สามเก้าจากเกาหลีมาดิ
ห้องไมโครคือห้องยิงเลเซอร์นั่นไง
อ่า Class D น็อต Class D
การ
รอน้องด้วยนะ
อิสรภาพ
เอ๊ะว่าแต่มันออกไงวะ
ปืนอยู่ไหน
ชิมหายอย่าบอกนะ Class D มีแค่สองคนอ่ะ
สามพี่สามมีคนวิ่งไปแล้วคน
อ๋อเขาวิ่งเร็วจังอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวน้องมานะน้องไปเข้าน้ำแป๊บนึง
อ๋อไม่ไหวแล้วดิ
หาคีย์การ์ดพี่ในห้องนี้มีคีย์การ์ด
กำลังหาแป๊บนึง
ผมได้ร้านหนึ่ง
เออผมมีมีแก้แก้แก้กาแฟ
พวกคุณผมเป็นผมเป็น
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ฉันบอกเป็นนักวิจัยต้องเป็น
จะบ้าแล้ว
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to
รอด้วยเลยพี่ผมมีคีย์การ์ด
หมอหมอหมออยู่ในห้องเก้าหนึ่งสี่
อ้าว
เก็บของก็ได้
เขาพูดอะไรเขา
ฮะ
เจ้าเป็นคนสุดท้ายนะ
อ๋อ
คนสุดท้ายเหรอ
เจ้าเหลือ คือไงคือ Class D รอดไปคนหนึ่งอ่ะ คือเวลี่เบิร์นตีเทิร์นอ่ะ Class D เล่นจะชำนาญแล้วน่าจะรู้เลย เอาปืนพกยิง
โอ้แล้วกว่าจะตาย
อ่าเรียบร้อยตายตายตายเฮ้ยเรียบร้อยกาตาย
thirty-eight seconds.
อ้าวหน่วย Chaos อ๋อถ้า Scientist รอดจะกลายเป็น Nine Tailed Fox แต่ถ้า Class D รอดก็กลายเป็น Chaos อ่าเฉียดเราเป็น Nine Tailed Fox
เสร็จแม่งลงไปดักแล้วอะ
พอโหลดเสร็จใช่ไหมเอา E จิ้มหน้าจอนะ เลือกเอาเลย เอา E เลือก E E ไม่ E เลือกหน้าจอนะ ไม่ใช่ E กดตรงนี้นะ
ยังไงวะกดดิ
เอาเมาส์อ่ะที่มันเป็นลูกเลงอ่ะ จิ้ม เอากด E อ่ะอย่างเช่นเนี่ยกด E ใช้ E กดนะ เอาเมาส์เลงแล้วกด E ลองดู
แล้วไงต่อ
กด E แล้วก็เลือกว่าจะเอากล้องอะไรใส่
อ๋อ modify เหรอ
ใช่ modify มันคือการ modify
ไม่ใช้เหรอไป
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus five minutes.
เลือกเอา เมาส์เลงแล้วกด E
อันนี้อะไรวะดีคอย เอานี้แล้วกัน
อ่าเจเกอร์ตอนนี้นักวิจัยตายหมดแล้วนะ
ฮะแล้วเหลือใครบ้างอ่ะ
อ่ะไม่เหลือเลยเลย
เอ้า
ตอนนี้เหลือคลาสดี แล้วก็ไม่รู้สิ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ระบบเกมนี้
เหลือคลาสดีเหลือคลาสเดียว
เยไม่ใช่ต้องถามว่า SCP อยู่ไหนหมดแล้ว
ใช่ถ้า เอ ส ซี พีเนี่ย
เอส ซี พีเหรอ อยู่ไหนวะ
ถ้ามาเมื่อไหร่ปิดประตูตรงนั้นเมื่อนั้นอะถ้ามาเมื่อไหร่ปิดประตูนั้นเมื่อนั้นอะ
อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมคุณเซนถึงเงียบ
ไป
ก็พวกคุณน่าจะรู้กัน
เอเกอร์ไม่รอคุณเลยเหรอ
รออะไรไอ้ก็อยู่นี่
เอาเลย
ไอ้ว่าไอ้ปิดประตูรอดีกว่าไอ้เสียวเว้ย
เดี๋ยวเขาอัพขึ้น
โดนหนึ่งเจ็ดสามหักคอตายทั้งหมดเลยอะ นักวิจัย
เหลือคลาสดีเหลือคลาสดี
ใช่ คลาสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวลองประกาศ
ไปดีกว่าปะ
ลองลองแก้ประกาศดีไหมว่าเราเป็น Chaos ให้คลาสดีสบายใจ
ลองลองลอง ลองลอง เอากดว่าเคออดไว้ก็มาพอดี
ใช่มันมีคนเดียว Chaos หาห้อง sector เดี๋ยว คนละห้องแล้วห้องไปไปหามันเลย
หาอะไร
ไปหา SCP ไงแล้วหาห้อง sector ห้องประกาศ
เราหาคาร์ดดี คาร์ดดีตายหมดเลยวะ
เราไม่รู้มันอยู่ มันเหลือคนเดียวใช่ไหมสุด
ใช่
ถ้างั้นเราต้องทำการแกล้งเป็น Chaos แล้วเราจะได้รู้ มันจะได้ชนะ สัตว์ในทางตัน
ทำไมที่นี่
เฮ้ยเฮ้ย น็อต น็อต
เออยิงอยู่
เฮ้ยมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆเว้ย น็อตดูไว้นะน็อตดูไว้
เราก็พริบตาไง
น็อตไปดูไว้น็อตดูไว้น็อตดูไว้
พริบตา
น็อตมาเร็ว มองน็อตมอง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 
เดี๋ยว เออ
รีบอยู่นี่ ฉีดยาแป๊บ อ๋อ
มีเพิ่มกระสุนมาไว้อะ
ไม่มีเนาะ เซนเงียบทำไม ใครพิมพ์อะไรวะ เฮ้ยน็อตน็อตออกหน้าจอเดี๋ยวนี้ มีคนมา
เขาไปไหนอะ
ดัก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 น็อตดัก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 ลิฟต์ดักลิฟต์
รีบเหรอ
ใช่รีบรีบรีบ
ฮัลโหลฮัลโหล
มีคนจริงเหรอ
นั่นมันเปิดลิฟต์ได้ไงอะ
เมื่อกี้กด
ไม่มันโกรธมันลิฟต์มันไม่มีใคร
ไอ้เชี่ยไม่มีคน
ฮะแล้วใครเปิดวะ
นอนกันเองก็มึง
นี่เราเล่นเกมอะไรอยู่
เดี๋ยวนะ
แล้วเซนก็ดักหน้าประตูน็อตเราต้องไปอีกทางแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จบจบ
มาเปิดประตู
ไม่เราไปอีกทางน็อตเราคือลิฟต์ในเมื่อมันดักเราก็ไปอีกทาง
ก็เซ็นฟังเราอยู่ตลอดนะดิประเด็น
เฮ้ยฉันไม่รู้หรอกเรามาทางไหนฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้หรอก
เราเจอเคออดแน่ๆเลยเรามีโอกาสเจอเว้ยเราลองนะ
พวกเรา
อ่า
ไอ้
โอ้ขอโดนด็อกเตอร์ทำตายดีกว่ามาเลย
เหี้ยลืมไปเลย
มากี่คน
ไม่
มาคนเดียวน่าจะคนเดียวดูท่าแล้วคนเดียว
โอเค มันจะโดนกันเอง
มาแล้ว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 
โอ้ย
เต็มหัว
เต็มหัวเลย
บอกว่าอย่ายกไปยกมา
ไปเลยเข้าไปนั่นแหละค่อยๆเดินอุ้ยถอยโอ้โหมันใกล้ไปแล้ว
ไหนใครมาอีก
ไอ้ซูดีเลย
พี่ซู ทำน้องมาเยอะอะรู้เปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ซูน่าจะรอดเพราะน้องเลือดเหลือสิบเอ็ดแล้ว
กันรอบบ้านเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามันต้องฆ่าเอง
ตัวนี้อะมันจะพิเศษก็คือถ้าเกิดเลือดน้อยอะมันจะไวมาก
เดี๋ยวนะลุงแกติดบั๊กเหรอ
ใช่
ไปทำไป ไปทำมีท่าไหนถึงติดอย่างนั้น
Don't know
ไปไหนแล้วอ่ะ
เซนช่วยลุงแกด้วยนะ
แต่ตอนเนี้ยน้องหน้าเทาแล้วเนี่ย
เทียแน่สุดเหลือคนเดียวแล้ว สุดเราจะอยู่ไม่ได้นะสุดเราต้องรีบกำจัด เอ ส ซี พี นะ
ไม่เห็นเหรอ
โอ้
ผมผมชอบหนึ่งเจ็ดสามตอนกระโดดน่ารักมากเลย
อุ้ย sorry sorry sorry
ฉันเจอของแปลกด้วยแหละอยากเจอยังเห็นไหม
อะไรเหรอ
นี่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 ของแปลกของแปลก
อีกคนมันบั๊กอยู่เว้ย
ใช่
คนนี้ก็เริ่ม
บั๊กอยู่
ใช้ไปเลยของแปลก
จบการ
มีคนมาหาผม
จะมีใครอ่ะจะมีเส้นไง
นี่ทางนี้
แต่ตอนนี้หาทางกลับไม่เจอ
บนหัวสุดบนหัว
พี่บนหัว
อุ้ย
บั๊กที่ติดอยู่นั่นเนี่ย
เท่ไหมเท่ไหม
น่ากลัวผีเนี่ย
ต่างคนต่างตกใจในสิ่งที่เขาทำ
นี่เราอยู่ในนี่เราอยู่ในเกม Home Sweet Home มันเนี่ย
เท่ไหมเท่ไหมพี่นัท
อุ้ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อ่ะ
เสร็จได้ค่ะสุดเลย
เซนเซนเหมือนเซนเหมือนแค้นอะไรบางอย่าง
เตรียมตัวเป็นเคออส
ไม่
โอ้มันเคออสโอทีเคออสเต็มเลย
จำไว้ เอ ซี พี นี้เป็นผู้หญิงยิงอย่าให้เหลือ
ผู้หญิงกันเหรอน่าสนใจดีทำการข่มขืนอย่างนั้นเหรอทุเรศ
ข่มขืน
ผิดทางมานี่
เปล่าหาปืนที่ดี
มีด้วยเหรอ
เอ อาร์ ไงล่ะปืน เอ อาร์
อ่ะ
เย้นี่ไงชนะละ
เย้
เออ
เราก็เป็นพี่น้องนะ
อุ้ย
Clem.
ไอ้เหี้ย
นี่แหละ
อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่านะ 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 อย่านะ
จูบปาก
อย่านะเออ
ไว้แค่ใครอะคาร์ดดีมอบตัวสักคาร์ดดี
ไม่ลองขยับขยับอ๋อ
Scientist the scientist we gonna do what the scientist
โย่เซนนี่ว่ะ
Scientist
โอเค ไป
ไอ้พี่การ์ดเทาทำไมพี่เปิดไม่ได้แต่ไอ้ตัวนั้นมันเดินอยู่ข้างนอกนะเซนอย่าเปิดไม่ให้ไม่ได้
มันอยู่ด้านหลังเราไป
เจ้าก็เป็นอย่างน้องชายข้า
เอ้า
บ็อกข้ารักเจ้า
โอ้
ป้าตายแล้วเหรอเนี่ยเกลียดไอ้ตัวนี้ว่ะเอาก็ว่าแล้วทำไมเงียบ
ทำไมอ่ะ
สุด
อ่า
เจ้าคนจะต่อต้าน เอ ซี พี ไม่ใช่เข้าร่วม